สวัสดีครับทุกคน ใช่ เห็นข้างบนนี่ไหม นี่คือหลอดไฟอีกอันหนึ่ง ใช่นะฮะ แล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบมองเพดานมาก แล้วก็มองพื้น ผมชอบมองเพดาน ผมชอบมองพื้น ผมชอบมอง ผมเป็นพวกถ้ำมอง ไม่ใช่ กูชอบมอง ถ้ำมองเพดาน ใช่ ผมเป็นคนที่อยู่ในถ้ำ เพราะกูอยู่ในห้องตลอดเวลา แล้วกูก็มอง เพราะฉะนั้นถ้ำบวกมองเท่ากับถ้ำมอง ถ้ำมองหลอดไฟ ใช่นะครับ ผมชอบนอนแล้วก็มองมันอย่างเงี้ย นอนไปสักพัก ผมรู้สึกว่ามันเลื่อน ใช่ มันเลื่อน เนี่ย มันเลื่อน ผมรู้สึกว่ามันเลื่อน ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหม ทำไมมึงไม่เลื่อน ปกติมึงจะเลื่อนให้กู ทำไมพอกูรอบนี้มึงไม่เลื่อนให้กู เลื่อนดิ คอนเทนต์น่ะ <laughs> คอนเทนต์ เข้าใจไหม เลื่อน มันไม่เลื่อนครับทุกคน ใช่ ผมหลอน ผมหลอนไหม